สวัสดีครับ พบกับแอด ในกฎแห่งบุญตอนที่ 1 เรื่องใจเย็นสบายนะครับ FC จะเห็นภาพในไลน์นี้ที่แอดได้นำมา ให้ชมนะครับ เป็นภาพหน้าปก ทั้งเรื่องเลยนะครับ เป็นภาพของเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงน่ารักสองคนนะครับ กำลัง มองดูดอกไม้ นก และสัตว์นานาชนิดในป่านะครับที่มี ภูเขาและน้ำตก ไหลทอดมาเป็นลำธารที่งดงามนะครับ ด้านบนนั้น มีนกสีขาวบินไปมาอยู่นะครับตามที่ FC มองเห็นนะครับและมีดอกไม้หลากสีนะครับ ทั้งดอกทานตะวัน และดอกไม้นานาชนิด รวมทั้งดอกซากุระนะครับ เด็กสองคนนี้เป็นเด็กนะครับ ชาวยุโรปนะครับ แต่ว่า ลักษณะท่ายืนและ ลักษณะท่าทางรวมถึงใบหน้านะครับแสดงออกถึงความสุข ข้างๆน้องสองคนนี้นะครับมีน้ำตก ที่ไหลทอดยาวมาเป็นลำธารนะครับ บรรยากาศในป่านี้ ค่อนข้างที่จะเงียบสงบและเย็นสบายนะครับ FC ครับใจของเราก็เหมือนกับธรรมชาตินะครับ หลายครั้งที่ FC ไปเที่ยว ในต่างจังหวัดนะครับลองนึกถึงวันที่ เราหยุด บางท่านทำงานประจำแล้วหยุดยาวลองไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปเที่ยวพักผ่อนนะครับในธรรมชาติ ที่งดงามนะครับ ในน้ำตกที่ใสสะอาด FC เคยลงไปเล่นน้ำ ในน้ำตกนะครับ หรือเดินชมธรรมชาติในภูเขาเหมือนอย่างน้องสองคนนี้นะครับจะเห็นว่า มันเย็นสบายนะครับ และในคำบรรยาย ต้นเฟรมนะครับแอดได้ใช้คำว่า กฎ แห่งบุญตอนที่ 1ใจเย็นสบายนะครับ ปกติ FC จะได้ยินแต่คำว่ากฎแห่งกรรมนะครับ หลายคนจะบอกว่าทำกรรมอย่างนี้อย่างนั้นแล้วได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วคำเหล่านั้นบางทีถ้าเราได้รับฟังมากเกินไปก็เป็นการดึงดูดพลังงาน ในเชิงลบมาให้เรานะครับ เรียกว่า negative thinking นะครับซึ่งเป็นพลังงานเชิงลบ ย่อมสร้างสิ่งที่ ไม่น่าพึงประสงค์ให้กับเรานักนะครับการที่เราคิดในเรื่องลบเราก็จะ ได้รับสิ่งที่ลบแล้วในทางของกายภาคนะครับ หรือในเรื่องของมนุษยวิทยา ร่างกายเราก็จะหลั่งสาร อะดรีนาลีนนะครับซึ่งเป็นสารพิษนะครับ เหมือนสัตว์ต่างๆที่เรานำมากินเป็นอาหารเวลาเขาโดนฆ่า สารพิษต่างๆก็จะหลั่งมาในร่างกายของเขาทำให้มนุษย์เมื่อกินเข้าไปแล้วบางท่านก็ จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แต่ถ้าเรามีความสุขนะครับเรามีความสุข ร่างกายของเราก็จะหลั่งเอนโดรฟินออกมานะครับซึ่งเป็นสารแห่งความสุขและทำให้ร่างกายของเรา มีสุขภาพดีนะครับ จิตใจของเราก็จะเบิกบานมีความสุขนะครับ จะเห็นได้ว่าการที่เวลาเราไปอยู่ นะครับในท่ามกลางธรรมชาติไปเที่ยวพักผ่อน เราจะปล่อยวางเรื่องงานนะครับปล่อยวาง ในเรื่อง ที่เป็นปัญหาต่างๆที่เราผ่านมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ นั่นก็เหมือนกับว่าเราจะต้องไปเที่ยวทุกครั้งเราถึงจะทำใจเย็นสบายได้นะครับ จริงๆใจที่เย็นสบายนั้นเกิดจากตัวเราเป็นหลักนะครับแม้ว่าเราทำงาน เวลาเราอยู่ในที่ทำงานเราจะได้ยินเสียงต่างๆเราจะได้ยินความวุ่นวายมากระทบใจ ของเรานะครับเราก็จะไม่ไหวติงไปตามสิ่งนั้นนะครับ เราก็จะมีความรู้สึก สบายใจเย็นสบายตลอดเวลานะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องใจเย็นในทุกสถานการณ์นะครับแต่คำว่าใจเย็นในที่นี้หมายถึงว่าการปรับอารมณ์และจิตใจของเราให้เป็นปกตินะครับ และมองโลกนะครับ อย่างเข้าใจ นะครับ และก็เห็นโลก ที่สวยงามได้ด้วยตัวของเราเองบางทีโลกอยู่ข้างหน้าเรานะครับ สิ่งที่เราได้รู้ได้เห็นอาจจะไม่สวยไม่งาม แต่เราก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยน ให้มันเป็นสิ่งที่สวยงามให้ได้ด้วยการมองนะครับหรือใช้ทัศนคติเชิงบวก นะครับ positive thinking นะครับคิดบวก ส่งพลังงานส่งจิตใจอันงดงามไปให้กับ สิ่งแวดล้อมและผู้คนที่อยู่รอบข้างนะครับทำใจให้เย็นสบายนะครับ เมื่อเราทำใจเย็นสบายแล้วไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์ที่มันร้อนรุ่ม สถานการณ์บีบบังคับเราอย่างไร เราก็จะเป็นคนมีเหตุมีผลนะครับ เป็นคนที่จิตใจดีจิตใจงดงามเวลาคนอื่นเขามองเรา เห็นเราภายนอก คนเหล่านั้นก็จะรู้ว่าเราเนี่ยนะครับเป็นคนที่ ใจเย็นนะครับ เป็นคนที่น่าเข้าหานะครับ หลายคนที่เราเห็นรอบข้างเนี่ยเขามักจะอารมณ์ร้อน เจออะไรก็จะเหวี่ยง ก็จะวีนนะครับ คนใจร้อนมักจะพลาดพลั้งในหลายครั้งนะครับ มักจะเป็นคนที่ขาดสตินะครับมักจะเป็นคนที่ดื้อรั้น ไม่ฟังใคร แม้กระทั่งไม่ฟังใจตนเองนะครับจนบางครั้งอาจจะเกิดความพลาดพลั้งได้ในหลายๆเรื่อง ดังนั้นนะครับการทำใจให้เย็นสบายอยู่กับธรรมชาติ นะครับของใจนะครับจึงไม่จำเป็นต้องพาเราไปเที่ยวตลอดเวลา เราอยู่กับเราเราก็มีความสุขเราอยู่กับเราเราก็ใจเย็นสบายได้เพราะใจเย็นสบายนั้นเกิดผลดีกับเรามากมายนะครับเดี๋ยวใน EP หน้าหรือในตอนหน้าแอดจะได้นำเอาผลของการทำใจเย็นสบาย มาฝาก FC ทุกท่านนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ FC ได้รับสิ่งดีๆนะครับ ช่องของเราจะเป็นช่องทางในการสื่อสารเรื่องพระเครื่อง นะครับวัตถุมงคลต่างๆรวมถึงการพัฒนาด้านจิตใจศาสตร์แห่งความรู้ภูมิปัญญา อารยธรรมประวัติศาสตร์นะครับที่จะทำให้ FC มีความสุข และก็เป็นคนที่มีคุณภาพอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข และเป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้นนะครับ ในตอนหน้าหรือ EP หน้านะครับแอดจะนำเอาสิ่งที่ดีๆ คือผลของการทำใจเย็นสบายนะครับกฎแห่งบุญตอนที่2ผลของการทำใจให้เย็นสบายจะเกิดอย่างไรนะครับ ในตอนหน้านะครับ ตอนต่อไปนะครับเราจะได้มาเจอกันนะครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมช่องเรานะครับ การเข้ามารับชมการแชร์การ Subscribe นะครับการเช่าบูชาพระเครื่องวัตถุมงคลในช่องเราทุกรายการ การซื้อสินค้าทางช้อปปิ้งนะครับการ Super Thanks นะครับที่ท่านที่ขอบคุณมาไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ